Сука не поверила, что мне 17. Да, это Москва, и мы умеем отрываться. Мы умеем делать звук, мы умеем делать баксы. Эй, эй, нигеры стреляют, словно М16. Сука не поверила, что мне
สวัสดีนะครับผมทุกๆท่านนะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป๋าเดฟเทพบานะ ถ้าเป็นทีเด็ดบอลนะครับ ผมให้ไปแล้วนะครับในกลุ่มนะไม่ใช่ในกลุ่มนะครับ อัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่อยู่อีกช่องหนึ่งนะ เดี๋ยวในกลุ่ม VIP ผมจะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าผมจะ ให้ทีมไหนบ้างเป็น Super VIP ให้สเต็ปตัวไหนบ้างนะครับผม ส่วนที่เห็นสลิปข้างหน้านะครับ ผมได้จัดกิจกรรมในกลุ่มนะฮะเป็นจัดทุกวันนะครับ จัดทุกวันเลยนะครับ ผมก็จะแจกเป็นเงินสด 300 บาทนะครับ ทุกวันนะ ทุกวันนะครับ โอนสดๆกันเลยนะครับ ผมมา วันนี้นะครับผมจะเข้ามาใช้เทคนิคเดิมนะครับ เป็นการ ทุนสะสมนะครับ หารด้วย 20 นะครับ เรามีอยู่ 3,400 นะ เรามีอยู่ 3,400 ให้เล่นไม้ละ 200 แล้วนะครับผม อันนี้เป็น EP ที่ 5 นะครับ เป็น EP ที่ 5 นะครับ จัดกันไปเลยนะครับ อย่าให้เสียเวลานะ วันนี้เราไปจัดกันอีก 5 ไม้นะครับ ขอเลือกนะครับ ขอเลือกค่าย เป็นค่าย ออเบตแล้วกันนะครับ ออเบตแล้วกัน สามารถใช้ได้ทุกค่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้กำไรจากเดือนนี้เท่าไหร่ ไม่ใช่เดือนนี้นะครับ 30 EP นะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่า 30 วันนะครับ เราจะมีเครดิตเท่าไหร่นะ ห้องนี้เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนห้องนะ ขออนุญาตเปลี่ยนค่ายนะครับ มาเล่นค่ายของ Go Diamond แล้วกันนะครับ ผมจัดไป เรามาเริ่มนะครับ ไม้ละ 200 บาทนะครับ 5 ไม้บวก 5 ไม้เราพอนะครับผม ก็ไปเลือกที่บาคาร่านะ เอาบาคาร่า 15 วิ บาคาร่าเร็วเลยนี่แหละครับผม ก็จัดไปนะ ขั้นต่ำ 20 บาท ขั้นต่ำ 20 บาทถึง 2,000 นะครับ จัดเลยนะครับ เราก็จะจัดไม้ละ 200 บาทนะ เดี๋ยวรออันนี้ผ่านไปก่อนนะครับผม
หยุดรับวางเดิมพันค่ะ
ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ
RSZ feat Prince PB and JCE.
จัดไปนะครับผม โอเคนะ เปิดนี้นะครับ player 1แต้ม banker 2แต้มนะ มาดูใบที่ 3 กันนะว่าจะออกอะไร รอบนี้ banker กินไปนะ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์นะครับ สกอร์ที่ผมสอนอ่านไปนะครับ ผมจะให้แทงสีที่น้อยสุดใน 3 ช่องนี้นะครับ ใน 3 ช่องนี้ แต่ถ้ามันออก สีเดียวกันหมด 3 ช่องนะ ให้แทงตามสีมากไปเลยนะครับ ตามสีมากไปเลยนะฮะ ไปต่อนะ ถ้าแบบนี้นะครับ แดง 1 ช่องนะครับ น้ำเงิน 2 นะ เราไปทางแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปแดงนะครับ กดแบบไม่มีค่าคอมมิชชั่นเลยแล้วกันนะครับ 200 บาทนะ แล้วก็กดยืนยันไปนะ รู้สึกว่าเน็ตผมจะไม่ค่อยดีนะครับวันนี้นะ โอเคนะครับ ไม้แรกเราผ่านหรือเปล่า player 5แต้มนะครับเรากี่แต้มเอ่ย เรา5เหมือนกันนะครับขอให้เปิดมาตัดแต้มหน่อยเร็วโอเคบวกแน่นอนแบบนี้นะครับบวกแน่นอน ไอ้เชี่ยแม่ง เอา5เข้ามานะครับบอร์ดนะครับผม200นะครับเราต้องทบแล้วนะครับแบบนี้นะน้ำเงินมาหมดนะครับให้ใส่น้ำเงินไปเลยผมก็จะใส่น้ำเงินไป400บาทแล้วกันถือว่าทบไม้ที่2แล้วนะครับ เมื่อกี้แม่งแบบเกินไปนะครับแม่งเปิด5เข้านะ ผมจะบอกก่อนนะว่าผมอัดสดๆนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผมเมคนะครับผมอัดสดๆนะวันนี้ก็ 1:51 นะวันที่26นะครับผม จัดไปนะทบไม้ที่2เราจะทบกันแค่4ไม้นะครับเราทบตามสกอร์ที่เราอ่านเลยโอเค3แต้มอีกแล้วแต้มต่ำอีกแล้วนะครับผม โอ้โหเขา6แต้มไม่ดีนะครับแบบนี้นะ โอ้ เกินไปนะครับ แม่งเปิดสูงมาก็จริงนะแต่เปิดต่ำเข้ามาด้วยนะครับ น้ำเงินแดงมันมาให้ใบแดงอีกนะครับ เราต้องทบไป800นะครับเป็นไม้ที่3ของเรานะครับผมเป็นไม้ที่3ของเรานะเดี๋ยวใส่ไป800เลยนะครับ ใส่ไปฝั่งแบงเกอร์นะ สูตรมันมาให้สลับฟันปลาเลยนะครับถ้าเราโดนสลับสวนนี่งานหยาบนะฮะ ตอนนี้กำไรไม้แรกเรายังไม่มาเลยนะครับผม
RSC Prince TV and JC.
เช้าอ่ะ15นาทีแจกช้ามาก15วินะ15วิทำไมมันช้าจังวะ เราทบไม้ที่3นะครับ800นะ player 5แต้มนะเราขอสูงๆหน่อยเร็ว โอ้โห3แต้มนะ ทำไมวันนี้แย่จังวะโอเคเขา1แต้มนะอย่าเปิดมาให้บอร์ดอีกนะเว้ย โอเคได้มาคืนนะครับทบมา3ไม้นะครับเราได้กำไร1ไม้แล้วนะครับผมกว่าจะมาไม้แรกนะครับปาไป5นาทีนะครับ ผมขอย้ายห้องแล้วกันนะครับผมว่ามันช้าไปนะมันช้ามากเลยนะครับผม มันมีแบบเร็วกว่านี้ไหม
RSC Pong Packer and Juki Watts.
ไม่มีนะครับห้องนี้น่าจะเร็วสุดแล้วในค่ายนี้นะ ผมขอย้ายห้องดีกว่านะครับผมขอย้ายห้องดีกว่านะ มาตายเซ็กซี่แล้วกันนะครับตายเซ็กซี่แล้วกัน ก็บวกมา1ไม้แล้วนะครับ1ไม้แล้วตอนนี้ก็ เราได้มา1ไม้ตอนนี้เรามีอยู่ 3,600 นะครับเรามีอยู่ 3,600 เดี๋ยวผมจะเลือกห้องนะ เราเลือกห้องนะครับที่แบบว่าไม่ไหลเยอะจนเกินไปนะไม่งั้นเราจะตายนะครับไม่งั้นเราจะตาย เดี๋ยวเราไปห้อง2เลยแล้วกันนะครับ ไพ่น้อยๆนะเราเริ่มมาแบบแอ๊กๆเลยนะครับผม ไม้ต่อไปนะครับ แดงแดงน้ำเงินใส่ไปน้ำเงินนะครับไม้แรก200บาทนะครับผม แล้วข้อดีนะครับ ข้อดีของแอปนี้นะครับ ของที่ผมเล่นอยู่นะ จะมีคืนยอดเสียทุกวันนะครับ 1.5 นะครับผม คืนสูงสุด 300 บาทเลยนะครับ แต่ห้องนี้แม่งท้ายเกมเกือบเท่าแบงเกอร์เลยนะ ดูนะครับทุกคน โอเค หน้าเรา 6 แต้มนะครับ โอ้โห 2 แต้มนะ โอเคเขาบอดนะครับ เรายังดีมี 2 แต้มนะครับ เรา 4 นะครับ ขอโกงเข้าหน่อย โห 9 หลังมันจะบอดมาทำไมวะ โดนไปนะครับ โดนไปไม้แรกนะครับผม ต้องทบนะ ต้องทบนะแบบนี้นะครับ อาจจะเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ผมมีอยู่แค่ 97 นะครับ มันก็จะขึ้นคืนให้ตลอดนะค่าคอมมิชชั่นนะฮะ ใส่ player ต่อนะครับ เป็น 400 บาทนะ เดี๋ยวมาดูกันนะจาก 99 นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ อันนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นในไอคาสิโนเลยนะครับ ในโต๊ะนั้นเลยนะครับผม ไม้ที่2ไม้ยากเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ล่อไป 7 นาทีกว่าแล้วนะครับ ไม้ที่2ยังไม่มาเลยนะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะฮะ เรา 6 แต้มนะครับ เชี่ยทายเกมอีก แม่งยากจังวะ ทายเกมบ่อยเกินนะครับ ห้องนี้นะ เรายังไปต่อนะ ผมขอสู้ต่อนะครับ ที่ห้องนี้นะ น้ำเงิน ไปน้ำเงินอีกนะครับ สูตรให้ไปสลับปิงปองนะ เทคนิคให้ไปสลับปิงปองนะครับผม ตอนนี้เราได้กำไรมา1ไม้นะ แล้วเราทบแล้วนะครับ เราเริ่มทบ เราเริ่มทบอันที่2นะครับผม กำไรครั้งที่2ของเรานะครับผม จัดมาสวยๆหน่อยเนี่ย6 แต้มนะครับ หน้า6 หน้าสวยอยู่ โอ้โห แม่งสีมาอีก แย่นะครับ แบบนี้นะ แม่งเจออะไรก็ไม่รู้วันนี้ โกงเข้าอีก โอ้โห เกิน เย็ดแม่นะ บอลไอ้วันนี้นะครับ เราจะเจ๊งหรือเปล่า เราจะเจ๊งหรือเปล่าวันนี้นะครับ ทบไปอีกนะ 800 เป็น 800 นะครับ ทบไม้ที่3นะ เขาให้ไปแดงนะครับ ผมจะไปแดงนะ 800 นะครับผม 800 แล้วถ้าเราเสีย4ไม้นะ ผมหยุดนะครับผม ถ้าเสีย4ไม้ผมหยุดเลยนะครับ เราจะตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเสียได้แค่4ไม้ต่อวันนะครับผม เราจะทบ4ไม้ต่อวันพอ ถ้าเราทบเกินจากนั้นนะครับ เราเจ๊งนะฮะ เราเจ๊งนะครับผม ผมบอกเลยนะครับ การเล่นบาคาร่านะ พักก่อนแล้วค่อยเอาใหม่นะ โอเค หน้าเขา9ว่ะ โอเค ขอป๊อกหน่อย กง มาแล้วนะครับ ไม้ที่2นะ กำไรไม้ที่2กำไร400 บาทแล้วนะครับ เหลืออีกตามเป้าเราก็อีกแค่3ไม้นะ อีกแค่3ไม้นะครับ เขาให้ไปแดงหมดเลยนะครับมา เราไปแดงเลยนะครับผม แดงหมดทั้ง3ช่องแดงหมดทั้ง3ช่องนะ ทั้งแบบทึบแบบโป่งแล้วก็แบบไม่ขีดนะครับผมเขาให้ไปแดงหมดเราไปแดงเลยนะครับเราอย่าไปลั้นนะฮะ มีโอกาสตัดไหมมีนะครับแต่ผมจะไปตามสกอร์ที่ผมอ่านแล้วกันเทคนิคที่ผมใช้ตลอดนะฮะ ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่มีที่ใครที่จะแทงถูกทุกไม้โดยที่ไม่ทบเงินไม่เดินเงินนะ คนที่เขาจะใช้แบบนี้ได้นะฮะก็คือคนที่มีแบบวินัยในตัวเองนะครับพอสมควรนะ โอเคนะครับเขา4แต้มนะครับเราโกงมา2ใบ โอ้โห โอ้โหจะมีไม้ไหนที่ไม่ต้องทบไหมวะ ทบไปไม้ที่2นะครับ เป็น400นะฮะเป็น400เขาให้ไปแดงอีกนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าใครใช้เทคนิคนี้นะผมบอกเลยว่าไม่เกินทบไม่เกิน4ไม้แน่นอนนะครับอันนี้ผมการันตีเลยนะฮะ เราเล่นเราอย่าไปใจร้อนนะครับผมบอกก่อนนะ โอเคหน้า7แต้มนะครับหน้าเรา7แต้มเขาเท่าไหร่เขา5แต้มนะขอโกงเข้าก็ดีไป ป๊อก9นะครับมา บวก3ไม้แล้วนะครับบวก3ไม้แล้วผมว่าวันนี้เรารอดว่ะทุกคน เรายังได้ไปต่อนะครับเรายังได้ไปต่อนะ ตอนนี้เรามี 4,000 นะครับจริงๆผมกดบอลไปแล้วด้วยนะครับผมเราเริ่มไม้แรกเลยนะฮะเราเริ่มไม้แรกเลยเทคนิคให้ไปน้ำเงินนะครับผมไปน้ำเงินเลยนะครับถ้าแบบนี้นะ มาเทคนิคคิดว่าสลับฟันปลานะสลับฟันปลานะครับผม ไม้ที่4นะครับกำไรไม้ที่4ของเราจะมาหรือเปล่าเนี่ยครับ โอเคหน้ากงทั้งคู่นะครับไม่มีแต้มทั้งคู่เลย โอ้โหทำไมวันนี้ไพ่ ยับจังวะ ผมว่าไพ่วันนี้ไพ่ยับมากนะครับโอ้โห เรายับนะเรายับจริงๆนะครับวันนี้ถ้าใครมาเล่นห้องนี้นะ แม่งแบบโกงแม่งออกชิบหายนะครับโกงออกชิบหายเลยนะฮะ โอเคเรามาเริ่มทบไม้ที่2นะครับ อย่าหัวร้อนนะอันดับแรกเลยแต่ผมเริ่มร้อนแล้วนะครับตอนนี้ ไปแดงต่อนะครับเขาให้ไปแดงต่อนะทบไป400บาทนะฮะ กำไรไม้ที่4ของเรานะครับเราทบทุกไม้เลยนะตอนนี้ยังไม่มีไม้ไหนไม้แรกที่ผ่านเลยนะครับ โอ้โหหน้าเขา9หน้าเขายังสวยนะฮะโกงเข้าไหม1เข้า ขอ9เข้าฝั่งกูนี่7แต้มนะครับยังดีนะครับขอโกงเข้าไป โอเคบวกนะครับไม้ที่2โอเคบวกนะครับเราทบ2ไม้บวกเลยนะครับผม ไม้สุดท้ายนะกำไรไม้สุดท้ายนะครับมาหรือเปล่านะต้องมาแล้วแหละนะ อีก200บาทนะครับ ดูเศษของเรานะครับขึ้นมาอย่างเยอะนะครับ เราไม่ได้ใช้เศษแทงเลยนะจะเห็นไหมว่าเราไม่ได้ใช้เศษแทงเลยนะครับ สูตรให้ไปแดงหมดนะครับผมใส่แดงไม้สุดท้ายนะ200บาท200บาทนะครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ13นาทีเลยนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องทำตามเทคนิคของเรานะครับเราอย่าไปแบบ ทบจนแบบอันนี้เกินนะครับทบเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะ เขา7แต้มโอเคนะครับเรากี่หลังวะเรา9นะครับเรา9หลังนะโอเคไม้แรกผ่านนะครับ จบแล้วนะครับ5ตาของเรานะครับจบแล้วนะวันนี้นะครับ ก็บวกเป็นที่เรียบร้อยนะ ต่อไปวันพรุ่งนี้ก็ต้องเป็น250นะครับไม้ละ250นะฮะ จัดไปนะครับ มาถึง EP ที่5แล้วนะครับผมมาถึง EP ที่5แล้ว ก่อนจากกันนะครับผมก็จะฝากนะฝากกลุ่มนะมีกลุ่มนำเล่นให้นะครับผมทายบอลส่วนใหญ่ผมจะไปเก่งทางบอลมากกว่านะครับก็เมื่อวานผมให้บอลไป10ตัวนะ10ตัวตาย2นะครับผมกำไรล้นๆนะ วันนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับเป็นช่องที่แบบสำรองแบบจริงๆนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมก็กราบสวัสดีครับ